สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case episode ที่สองสี่ห้าครับผม
เดินทางมาถึง
พี่พูดอย่างนี้ทุกตอนไม่ได้นะเว้ย
เดินทางมาถึงครึ่งทางของสองร้อยหลักสองร้อยแล้วเกือบจะครึ่งทางของหลักสองร้อยแล้ว
ครับ
คุณคิดว่าเราจะมีไปถึงเมื่อไหร่
พี่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า
สองสี่หกไหม
พี่พี่อยากมีความในใจอะไรอยากจะบอกกับทุกคนไหมที่แบบติดตามมาถึงตรงนี้
ยังไม่ตาย
<laughs> เฮ้ย แต่ว่าประกาศก่อนเลยว่าเดี๋ยวปลายปีนี้เราอาจจะมีอีเวนต์กันนะครับ
อีเวนต์อะไร
อีเวนต์ในนี่ไง ไอ้ Miss Universe อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเป็นแขกรับเชิญในอีเวนต์พี่โจฮะ
อ๋อ เขาให้โอกาสเราขนาดนั้นเลยเหรอ
เราอาจจะไปแบบไปไปเป็นผู้ฟังในรายการในโชว์ของเขาแหละ
มันมีสถิติออกมาว่าตั้งแต่มีรายการ Miss Universe เนี่ยคนไทยเนี่ยสนใจพระพุทธศาสนาขึ้นประมาณ
อืม
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เออ เด็กเนี่ยตั้งใจเรียนมากขึ้นนะ
เรียกว่าเป็น disruption ในเชิงศาสนาพุทธประจำประเทศไทย
ผมว่าเขาควรจะได้รับรางวัลอะไรสักอย่างจากจากกรม
กรม
ศาสนา
เอ่อชาวพุทธเอ่ออธิบดีต่างๆเนี่ยต้องให้รางวัลนะ
เออ ต้องเข้านะ
ต้องเข้า
ก็นอกจากพี่เลี้ยงหมูเด้งก็มีแบบมีบองโก้นั่นแหละ ที่เป็นแบบคนปลุกปั้นอะไรบางอย่างขึ้นมาได้
ใช่ หมูเด้งอาจจะรันวงการสวนสัตว์แต่บองโก้นี่รันวงการพระพุทธศาสนา
โอ้โห ขนลุกเลยพูดแล้วขนลุก ครับ แต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่อง
ไม่เกี่ยวอะไรกับอีพีเนี่ย
อี พี นี้นี้คือธีมเกาหลีครับ
เออ
เราเคยเล่าเกาหลีไปนานแล้วเหมือนกัน Korean Case นี่ตั้งแต่ตอนหลักไม่ถึงร้อยตอนแรกมั้ง
มีครั้งเดียวปะ
เออ
ที่เป็นธีมเฉพาะเกาหลีโดยที่เราไม่ได้เอาเกาหลีมาเล่าในธีมอื่นอ่ะ
ใช่ มีมีเกาหลีด้วย
หรอ
ผมเคยเล่าไอ้ลัทธิสักอย่าง ที่ที่ซ้ำกับของพี่ไง
จำได้แล้ว
<laughs> ไอ้ Grace Road อะ เหมือน อันนั้นคือตราบาป
ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมไม่อยู่
ใช่พี่ไม่อยู่พี่ส่งบองโก้
แล้วผมก็ผมก็ฟังผมก็ติดตามการบ้านที่คุณทำมา
อืม
แล้วผมก็ทำไมชื่อมันคุ้นๆวะ
คุ้นคุ้นว่าเออแล้วแล้วผมตอนผมเขียนสคริปต์อะสารภาพว่าผมคุ้นเว้ย
เนี่ย
ผมแบบเฮ้ยคุ้นมาก แต่มันคงไม่ซ้ำหรอกมั้ง ปรากฏว่าเรียบร้อย
ชื่อก็ซ้ำมาแต่คนที่เป็นเจ้าลัทธิแล้ว
เออแต่ว่าเอาจริงนะคนที่เก่งกว่าพวกเราคือผู้ฟังนะ
ครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า
เขาจำได้หมดทุกอย่างเลยว่าแบบเอ้ยเราเคยเล่ากันไปแล้ว
หรอ
เออเขาเขาจำได้แม่นมากๆ บางคนนะ ถ้าแบบฟังเยอะๆเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เคยเล่าแล้ว
อีพีไหน
แล้วพอพูดถึงเคสนี้เขาก็จะจำได้ว่ามันคือตอนอะไร
อืมอืมก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเป็น second brain
อืม ครับผม อ่ะ
ให้กับพวกเรา
งั้นวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้พี่ธันเล่าก่อนครับผม
เออก่อนจะเล่าเรารู้สึกว่าคดีเกาหลีอ่ะมันเวลาเราพูดถึงคดีแต่แต่ละประเทศอ่ะ
อืม
มันก็จะมีวายที่ไม่เหมือนกันเนาะ คดีญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีไว้ของความ ความอะไรดีอะความเย็นเย็น
อืม
ขนลุกขนลุก แปลกแปลก
ความคล้ายๆแบบเป็นเป็นภูเขาไฟปะทุอะ
เกาหลี เออเออ
ญี่ปุ่นมันจะมีความแบบเงียบๆแล้วสุดท้ายพอมันเดือดมัน
สึนามิสึนามิ
เออมันเดือดเลยอะ
เห็นจากข้างล่างมาอะไรเงี้ยแต่เกาหลีใต้อะ
ครับ
เรารู้สึกว่าถ้าที่เราเคยดูข้อมูลกันมาเกาหลีใต้มีความเดือดเป็นแบบตัวเองเหมือนกันนะ
อืม
คดีที่ มีความอีหยังว่าแบบเกาหลีใต้อะความดุเดือดดุดันอะ
อืม
ความเข้มข้นทางอารมณ์มันจะเยอะมากๆเลยเกาหลีใต้เนาะ
อืม
คดีนี้ก็เหมือนกันครับ คือ เรื่องของเราในวันนี้ครับเป็นคดี ฆาตกรรมคดีหนึ่งยศที่ ยังมีเรื่องราวให้วิเคราะห์กันถึงจนวันนี้เนาะ
อืม
แล้วก็มีความลึกลับซับซ้อนเยอะมากเหมือนกัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในเมืองที่ชื่อว่าโพชอนยศ
อืม
โพชอนเนี่ยอยู่ตรงภาคเหนือของเกาหลีใต้อยู่ห่างจากเกาหลีเหนือไม่ไกลมาก
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีสองพันสามเป็นเรื่องราวของนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งครับวัยมัธยมชื่อว่าคุณอึมฮยอนอาคุณฮยอนอานะครับฮยอนอาเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมอายุได้สิบห้าปีในเวลานั้น
ครับ
เธอก็เป็นนักเรียนที่ค่อนข้างเป็นเด็กที่เด็กเรียนนะยศอยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในร่องในรอยไม่เคยทำอะไรที่เป็น เรื่องเกเรหรือเสียประวัติการเป็นนักเรียนเท่าไหร่เนาะ นอกจากนี้ฮยอนอาก็เป็นที่รักของเพื่อนๆครูแล้วก็พ่อแม่มากๆด้วยเหมือนกันครับ
อืม
ส่วน เรื่องการเรียนเนี่ย เธอเรียนในโรงเรียนที่ใกล้บ้าน มีข้อมูลว่าบ้านของฮยอนอาห่างไกลจากโรงเรียนเนี่ย ประมาณสิบกว่านาทีอ่ะ
ครับ
ไม่เกินไม่เกินหนึ่งกิโลอ่ะประมาณนั้นเนาะ โดยปกติแล้วครับทุกครั้งที่เลิกเรียนเนี่ยประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงเนี่ยที่โรงเรียนน่ะฮยอนางมักจะเดินกลับบ้านกับเพื่อน
อืม
หมายถึงว่าเพื่อนก็เดินกลับบ้านทางเดียวกันก็ส่งเพื่อนที่บ้านแล้วเดินต่อมาที่บ้านตัวเองเนาะก็จะเป็นอย่างนี้มาเสมอๆยศ แต่ว่าในวันที่ห้าพฤศจิกายนปีสองพันสามเนี่ย มันเป็นวันที่ฮยอนางก็เพิ่งเลิกเรียนแหละแล้วเธอเนี่ยได้โทรบอกกับแม่ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเลิกเรียนแล้วอ่ะจะไปทำงานต่อที่บ้านเพื่อนนะ
ครับ อืม
ซึ่งแม่ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าแม่ก็รู้จักเพื่อนอยู่แล้วคือเพื่อนๆก็แบบแลกเปลี่ยนกันนะบางวันก็มาทำงานที่บ้านฮยอนอาบ้างแต่วันนี้เธอก็ไปทำงานที่บ้านเพื่อนแทนอะไรเงี้ยครับพอฮยอนอาทำการบ้านหรือทำงานอะไรเสร็จที่บ้านเพื่อนแล้วครับมันก็เข้าสู่ช่วงเวลาประมาณสัก หกโมงกว่าๆได้ยศ ซึ่งหกโมงกว่าๆในเดือนพฤศจิกายนน่ะมันเริ่มเป็นช่วงเวลาที่หนาวแล้วแล้วมันอากาศมันมืดเร็วเนาะ แบบภาพมันมืดเร็วเพราะฉะนั้นเธอบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวรีบกลับบ้านเร็วๆดีกว่าเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงเอาครับ หลังจากที่ออกมาจากบ้านแล้วครับฮยอนอาก็โทรหาแม่อีกครั้งหนึ่งบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะแม่แต่เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านที่เป็นซอยลัดกลับบ้านเพราะว่ามันจะเร็วกว่า คิดว่าเดี๋ยวห้าทีเดี๋ยวถึงบ้านแล้ว
อืม
แม่อุ่นข้าวไว้รอเลยเดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยแม่ก็ดีใจโอ้เดี๋ยวลูกจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวมากินข้าวเย็นกันที่บ้านเนาะ ซึ่งทุกอย่างมันดูเหมือนปกติมากยศแต่ว่าไอ้ความปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ทุกคนเห็นเว้ยเพราะว่าการที่ฮยอนาโทรหาแม่ครั้งนั้นน่ะมันคือครั้งสุดท้ายที่แม่จะได้ยินเสียงของฮยอนาแล้ว
อืม
คือหลังจากนั้นเวลามันผ่านเลยไปถึงหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มอ่ะฮยอนาที่เพียงแค่ใช้เวลาห้านาทีจากบ้านเพื่อนมาบ้านตัวเองอ่ะกลับไม่ถึงบ้านสักทีหนึ่งเว้ย
อืม
ระยะมันห้านาทีอ่ะไม่ถึงห้าร้อยเมตรอ่ะประมาณห้าร้อยเมตรกว่าได้หกร้อยเมตรประมาณเนี้ย
อืม
แม่โทรหากี่ครั้งก็ไม่ติด โทรไปหาเพื่อนบอกว่าแล้วฮยอนากลับมาบ้านหรือยังบอกว่ากลับไปนานมากแล้วนะเพิ่ง bye bye กันไปเองทำไม
อืม
ทำไมเธอถึงไม่ถึงบ้านล่ะไม่น่าจะหายไปไหนอะไรเงี้ย พอโทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่ากลับมาบ้านแล้วนะไม่ได้เจอฮยอนานานแล้วแม่ก็ออกไปตามหาด้วยตัวเองครับ แม่ก็ใจร้อนมากขึ้นเรื่อยๆเนาะแม่ออกจากบ้านไปแล้วก็ เดินไปในซอยที่คิดว่าฮยอนาจะใช้เป็นทางลัดในการกลับบ้าน เดินไปซอยนั้นมันก็เงียบมากเว้ยมืดมากไม่ได้มีของอะไรที่ฮยอนาทำหล่นไว้ไม่ได้มีร่องรอยของฮยอนาเลยอ่ะ สอบถามคนแถวนั้นที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นน่ะแบบเคาะประตูตามบ้านนะครับก็ไม่ได้มีชาวบ้านที่เปิดประตูมาแล้วบอกว่าเออเห็นอยู่เลยนะไม่มีใครเห็นเลยเลยเว้ยไม่มีใครเห็นความผิดปกติเลยอ่ะ
อืม
เท่าที่เราอยากข้อมูลจากทางเกาหลีใต้มาเขาบอกว่าด้วยความที่มันเป็นหมู่บ้านที่มันชนบทหน่อยเพราะฉะนั้นเขาเข้านอนกันเร็ว หกโมงทุ่มนึงเนี่ยเข้าบ้านนอนแล้วอยู่ในบ้านแล้วมันฉันจะไม่ค่อยออกมาดูข้างนอกเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งอากาศหนาวด้วยเขาคงแบบไม่ค่อยอยากเปิดประตูออกมาดูอะไรที่มันอยู่ข้างนอกเนาะ หลังจากที่รู้ว่าฮยอนาหายตัวไปครับ ทางครอบครัวของฮยอนาก็เลยรีบแจ้งตำรวจ ว่าเอ้ยลูกสาวหายตัวไปนะไม่รู้ว่าหายตัวไปไหนมันแค่ ห้านาทีอ่ะไม่กี่ร้อยเมตรเองอ่ะไม่รู้หายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยตำรวจท้องถิ่นเองก็ออกตามหาฮยอนาให้ครับ
อืม
ขณะที่ครอบครัวของฮยอนานะนอกจากที่พึ่งตำรวจแล้วพวกเขาก็ใช้กำลังของตัวเองด้วย
ครับ
ด้วยการที่ทำแผ่นพับปริ้นออกมาเป็นภาพคนหายมีเงินรางวัลที่เป็นรางวัลสำหรับใครที่สามารถพาฮยอนากลับมาที่บ้านได้ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครอบครัวและญาติญาติอ่ะ กระจายตัวไปในเมืองอ่ะบางคนไปรออยู่ที่เอ่อป้ายรถเมล์แจกแผ่นพับว่าเคยเห็นลูกสาวคนนี้ไหม แม่ก็ไปอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบเปิดเปิดรูปให้ดูทุกคนดูว่าเคยเห็นลูกฉันไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรสำคัญกลับมาที่ทางญาติๆเลยครับ ในฝั่งตำรวจยศก็คดีนี้ก็ทำงานอย่างหนักมากๆเหมือนกันนะ
อืม
สุดท้ายแล้วครับตำรวจก็เริ่มเจอหลักฐานเกี่ยวกับฮยอนาเว้ยเขาเริ่มเจอหลักฐานในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน
ครับ
ซึ่งประมาณไม่ถึงเดือนเนาะ ก็ที่เริ่มพบสิ่งของเช่น เจอถุงเท้านักเรียนของฮยอนาเจอกระเป๋านักเรียนเจอเนคไทแล้วก็สิ่งต่างๆอีกนิดหน่อย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันถูกทิ้งบนจุดทิ้งขยะที่ห่างไกลไปจากชุมชนเว้ย โดยที่จุดเนี้ยครับมันอยู่ห่างไกลจากจุดที่ฮยอนาหายตัวไปประมาณแปดกิโลเมตร
โอ้ ไกลนะ
ถือว่าไกลนะ
เออ
สมมุติว่า มันใกล้บ้านมากๆไม่ถึงห้าร้อยเมตรอ่ะ
ๆจะย้อนกลับไปอีกแปด
มันย้อนกลับไปอีกอ่ะแปดกิโลเมตรอ่ะ
กิ อืม มันแปลก
มันแปลกเว้ย ซึ่งจุดๆเนี้ยครับทางตำรวจไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า เฮ้ยจุดๆเนี้ยถึงแม้จะเป็นที่ทิ้งขยะแต่ไม่ค่อยมีคนมาทิ้งแล้วนะ
ครับ
มันห่างไกลจากสายตาชุมชนมากพอสมควรเนาะจะมีแค่คนท้องถิ่นเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่ามันมีที่ทิ้งขยะตรงนี้อยู่ หลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ยศเจ้าหน้าที่ก็พบสิ่งของเพิ่มเติมครับคราวนี้เป็นโทรศัพท์มือถือของฮยอนอา ถูกทิ้งบนจุดทิ้งขยะด้วยเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นจุดที่ห่างจากจุดเดิมไม่ไกลมากนะเท่าไหร่
ครับ
อย่างไรก็ตามยศตอนนี้สิ่งที่ตำรวจเจอคือกระเป๋านักเรียนเจอรองเท้าเจอมือถือเจอ สมุดโน้ตเนาะ
อืม
พอเอาสิ่งของเราเนี่ยไปตรวจสอบข้อมูลไปสอบตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วอ่ะกลับไม่พบ ดี เอ็น เอ ของ ผู้ต้องสงสัยเลยเว้ย
อา
ปัญหาอย่างแรกคือว่ามันตรวจสอบได้ยากเพราะว่ามันอาจจะปนเปื้อนอะไรก็ได้นึกออกปะ
ครับ
คือมันถูกทิ้งในที่ที่ทิ้งขยะเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนแวะเวียนมาก็ได้
อืม
แล้วมันจะไปปนเปื้อนกับสิ่งของอื่นๆในจุดทิ้งขยะเหมือนกันได้ได้ด้วยเหมือนกันนะเนาะ
อือฮึ
อันนี้คือปัญหาแรกครับ ทำให้การตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากในคดีนี้ เวลามันก็ล่วงเลยไปถึงเดือนนั้นสักประมาณกุมภาพันธ์ปีต่อมาคือสองพันสามอยู่ประมาณสักสามเดือนหลังจากนั้นนะครับ
ครับ
ตำรวจเองก็ไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจที่จะตามหาตัวฮยอนอาเนาะตำรวจเองก็มีความหวังอยู่ลึกๆรวมถึงครอบครัวด้วยว่า เฮ้ยฮยอนอาอาจจะยังไม่เสียชีวิตก็ได้นะ อาจจะถูกลักพาตัวไปคนแรกพาตัวไปซ่อนหรือไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ที่ไหนเนาะ
อืม
ก็มีการตรวจสอบตามหาอยู่เรื่อยๆครับจนวันที่แปดกุมภาพันธ์ยศ ตำรวจก็ได้รับแจ้งถึงการค้นพบขั้นสำคัญในคดีนี้ไว้ คือ ตำรวจอ่ะเดินทางไปในจุดจุดหนึ่งมันเป็นท่อระบายน้ำ
อืม
ท่อใหญ่ๆอ่ะเคยเห็นไหมท่อใหญ่
อืมๆ นึกออก เหมือนแบบ vibe แบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อย
ๆเออท่อใหญ่แล้วมันอยู่ริมทางอยู่ริมทางเลยเนาะ
ครับ
ให้นึกภาพอย่างนี้ว่าจุดนี้มันแปลกมากอยู่คือมันเป็นท่อใหญ่แล้วข้างในฝั่งหนึ่งมันตัน
ครับ
มันอยู่ในดินแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันเปิดออกมามันมันมีน้ำระบายอยู่เนาะ
อา อะฮะ
ท่อเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ฝั่งนี้ตันฝั่งนี้ฝั่งนี้มีมีรูเปิดอยู่ ตำรวจพบว่าไอ้ท่อฝั่งเนี้ยยศที่มันเคยมีรูสำหรับน้ำระบายอ่ะมันถูกคนเอากล่องทีวีอ่ะ
อืม
ขนาดยี่สิบเก้านิ้วอ่ะ
อืม
ไปอุด อุดปากช่องนี้ไว้เว้ย
ครับ
ทำให้น้ำมันระบายได้ยาก
อืม
พอตำรวจไปตรวจสอบเปิดกล่องออกมาเพราะว่าคือกล่องเปล่าไม่มีอะไร แต่ที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือว่าพอเอากล่องออกมาแล้วอ่ะเพราะว่าในท่อที่อีกฝั่งนึงมันตันน่ะมีศพของผู้หญิงคนนึงในสภาพที่เปลือยเปล่าอ่ะนั่งนั่งคุกเข่าอยู่อ่ะ
อา เออ
นั่งกอดเข่าตัวเองอยู่อ่ะ
อะฮะ
สภาพของศพมันน่ากลัวมากเลยคือว่า นอกจากศพจะนั่งกอดเข่าแล้วว่ายังอยู่ในสภาพที่เปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้า
ครับ
แขนเนี่ยถูกมัดด้วยเชือก เนาะ ขาเนี่ยบิดไปทางซ้ายของตัวเองขาไปซ้ายแต่ศีรษะบิดไปทางขวาเว้ย
อืม อื้อฮือ
คืออวัยวะสองอย่างเนี่ยมันบิดไปคนละข้างอ่ะ
ครับ
เหมือนถูกหักมาถูกบิดมาโดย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 กระดูกข้างในอ่ะยศ
อืม ๆ
นอกจากนี้ยศมันจะมีความแปลกอย่างคือว่า บริเวณ ครึ่งท่อนบนของศพที่เปลือยเปล่าอ่ะ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเน่าเปื่อยเละเทะไปแล้วนอกจากนี้จะมีโคลนมีดินติดอยู่ด้วยอาจจะเป็นน้ำเสียที่ติดจากในท่อน้ำนั้นเนาะ แต่ว่าครึ่งล่างของศพอะสะอาดมาก
อืม
สะอาดเหมือนว่าเพิ่งมีคนมาเช็ดถูทำความสะอาดให้โคลนนั้นออกไปอ่ะซึ่งมันแปลกมากครึ่งหนึ่งสะอาดครึ่งหนึ่งสกปรกอ่ะ
ครับ
ซึ่งตำรวจก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนาะ ด้วยความที่ศพอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเน่าเปื่อยผุพังแล้วครับตำรวจเลยต้อง ใช้ความพยายามมากๆในการจะขนย้ายศพออกไปให้แบบเสียหายน้อยที่สุดเพราะกลัวว่าหลักฐานมันจะหายไปเนาะ ตำรวจพยายามจะดึงศพออกมาไม่ได้เพราะว่าถ้าดึงออกมาเนี่ยศพเสียแน่นอน
อืมอืมอืม
พังแน่นอนอะไรเงี้ย สิ่งที่ตำรวจทำคือต้องทุบทั้งท่อ ออกมาให้หมดไว้แล้วค่อยดึงศพลงมาข้างบนจะได้ออกมาง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมงมากๆถึงจะเอาศพมาได้ครับ พอตำรวจนำศพออกมาแล้วก็เอานำไป ชันสูตรต่อในห้องแลบเนาะ แล้วก็ได้ผลที่ยืนยันออกมาได้ว่าผู้หญิงคนนี้คือฮยอนอาที่หายตัวไปเมื่อหลายเดือนก่อนจริงๆครับ แล้วเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตได้ไม่นานหลังจากที่หายตัวไปเนาะแล้วก็ถูกเอานำศพมาทิ้งไว้ที่นี่
อืม
แต่ดีเทลจะมีที่น่ากลัวมากกว่านั้นยศคือว่าพอตำรวจตรวจสอบร่างกายแบบถี่ถ้วนแล้วอ่ะ ยืนยันได้ว่า มันไม่ได้มีสิ่งที่บ่งชี้ถึงการล่วงละเมิดทางเพศจากพยอนอา
อืม
นั่นก็ดีไปเนาะดีในเรื่องที่น่ากลัวเนาะ ขณะเดียวกันสาเหตุเสียชีวิตอะ ตำรวจระบุไม่ได้เว้ย คือร่างกายเน่าเปื่อยมากนะระบุไม่ได้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรเช่นมีบาดแผลที่ไหนบ้างมันดูยากมากอะไรเงี้ย
อืม
อย่างไรก็ดีครับ สิ่งที่ทำให้ตำรวจรู้สึกแปลกใจมากๆก็คือว่า ในสภาพร่างกายที่เปลือยเปล่าข้างบนสกปรกข้างล่างสะอาดเนาะ ตำรวจพบว่าบริเวณเล็บเล็บของนิ้วมือและนิ้วเท้าอ่ะ ทุกเล็บอ่ะถูกทาด้วยสีแดงหมดเลย
อืม
ซึ่ง พ่อแม่ยืนยันว่าฮยอนาเป็นคนที่ไม่ทาเล็บ
อืม
แล้วโรงเรียนก็มีกฎว่าห้ามทาเล็บไปโรงเรียน
ดังนั้นแปลว่าอาจจะไม่ใช่ศพฮยอนอาหรือเปล่า
แต่ สิ่งที่ตำรวจสรุปได้คือว่า แน่ๆคือตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วคือฮยอนาแต่ว่า
มีคนทาเล็บให้เหรอ
หลังจากฮยอนาเสียชีวิตแล้วอ่ะคนร้ายอาจจะทาเล็บไว้ให้
อ๋อ
ซึ่งไม่รู้ทาไว้ทำไม แล้วการทาสีเล็บประยศตำรวจพบความแปลกประหลาดคือว่า เวลาผู้หญิงหรือผู้ชายทาเล็บกันน่ะเขาจะทาจากโคนไปปลายใช่ป่ะคือจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
อืมอืม
แต่ เล็บของฮยอนาถูกถูกทาจากซ้ายไปขวาเว้ย
อืม
เหมือนถูกครูดทีเดียวอ่ะ
อืมอืม
ซึ่งมันแปลกมากว่าถ้าเป็นคนปกติก็ไม่น่าทำอะไรแบบนี้เนาะอะไรเงี้ย อันนี้คือเรื่องแรกครับอีกอย่างนึงคือ สภาพศพอ่ะไม่ได้มีร่องรอยของการถูกทำร่างกายเลยเว้ย
อืม
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูปกติมากเกินไปมีแค่ไอ้สีเล็บเนี่ยที่มันแปลกๆเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วครับคดีนี้ก็ถูกเรียกในเวลาต่อมาว่าคดีฆาตกรรมเล็บสีแดง ครับ พอตรวจสอบศพของฮยอนอาและยศ ตำรวจก็ได้ข้อมูลใหม่ๆเช่นการทาสีเล็บนี่แหละตำรวจเอาเล็บทาสีเล็บเนี่ยไปตีวงล้อมหาตัวผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติม
อืม
อย่างแรกที่ตำรวจไปคือไปตามร้านที่ขายสีทาเล็บอะ
อืม
น้ำยาทาเล็บอะ แล้วไปขอข้อมูลว่าเฮ้ยคุณจำคนนี้มันแปลกๆเคยมาซื้อของได้ไหมซึ่งพนักงานส่วนใหญ่จำไม่ได้หรอกคือคนเยอะอะ แต่มีคนคนหนึ่งที่เขาเล่าให้ฟังว่าจำได้ว่าเคยมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นผู้ชาย เดินเข้าในร้านด้วยความรู้สึกแปลกๆวนไปวนมาแล้วก็ลังเลว่าจะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรดี แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนนี้คือคนร้ายหรือเปล่าเนาะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือ แทบจะทุกร้านที่เป็นร้านค้าแบบน้ำยาทาสีเล็บอะไม่มีร้านไหนมีกล้องวงจรปิดเลยเว้ย
อืม
ถึงมีกล้องก็เสีย ไอการที่เอาข้อมูลนั้นมาใช้ก็ไม่ได้อีกเพราะจำไม่ได้แล้วไม่มีหลักฐานตรวจสอบว่าเขาเป็นใครกันบ้างเนาะ อย่างไรก็ตามยศพอเวลาผ่านไปครับตำรวจก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกในเรื่องเล็บนะ ซึ่งทำให้การสอบสวนที่ผ่านมาดู เสียเวลาไปเลยเพราะว่า เขาพบว่าไอสารเคมีที่อยู่ในไอสีทาเล็บอะบนเล็บของฮยอนอา มันมันไม่ใช่ ยาทาเล็บตามปกติเว้ย
อืม
แต่มันคือสีที่เอาไปใช้ทารถยนต์อะ
อ่าฮะ
ซึ่งแปลกมากอะทำไมเราต้องเอาสีทารถยนต์มาทาเล็บให้กับคนด้วยอะ
แล้วท้ายกับศพ
ใช่
ด้วย
ใช่ทีนี้ตำรวจต้องเปลี่ยนวงในการสอบสวนแล้วคือจากวงที่ไปโฟกัสที่ร้านร้านความสวยงามต่างๆอะมาโฟกัสพวกอู่ซ่อมรถ
อืม
ว่ามีใครมีสีแบบนี้มั่งสรุปคือมีแทบทุกที่คือมันปกติมากที่จะมีเนาะนอกจากเรื่องการ
ครับ
ตรวจสอบเรื่องสีทาเล็บแล้วครับตำรวจก็โฟกัสที่เหตุผลว่า แล้วทำไมทาคนคนร้ายต้องทาเล็บให้ศพเหมือนที่ยศถามอ่ะ
อืม
มันก็มีการวิเคราะห์ว่าในตอนแรกๆนะตำรวจวิเคราะห์ว่าไอการทาสีเล็บให้กับศพเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมในหลายๆวัฒนธรรมนะเช่นในญี่ปุ่นรวมถึงหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
คือไทยแล้วก็มีเนาะเวลาแบบเขาเรียกว่าแต่งหน้าศพปะ
อ่าแต่งหน้าศพอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรเงี้ย พอไปแบบนี้ยศรู้ไหมว่าตำรวจไปตามหาที่ไหน ไปตามหาตามแคมป์โรงงานด้วยไปไปจับผีน้อยอ่ะ
อืม อืม
ไปจับแรงงานข้ามชาติทั้งกฎหมายถูกกฎหมายและไม่ผิดกฎหมายอ่ะ มาสอบปากคำเป็นหมื่นคนเว้ย
อืม
สุดท้ายทุกคนก็แตกตื่นเลยดิว่าอยู่ดีทำไมโดนตำรวจจับวะทำไม่ทำอะไรผิดนี่หว่า
อืม
ถึงเมื่อถึงคนที่มาแบบถูกกฎหมายนะส่วนคนที่เป็นผีน้อยก็แบบหนีก็จะกระจายออกไปในเมืองอื่นหมดแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วสอบสวนกันกว่าหมื่นคน ก็ไม่ได้ได้เชื่อมโยงที่กลับมาที่คดีเลยเว้ยก็คว้าน้ำเหลวอีกรอบ หลังจากเวลาผ่านไปครับตำรวจพยายามหาหลักฐานแล้วก็ร่องรอยคนร้ายใหม่ๆเนาะ แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆก็แทบหาอะไรที่แบบเจอขึ้นใหม่ๆไม่ได้เลยเว้ยมีหนำซ้ำยศในช่วงเวลาที่ยังหาคนร้ายไม่เจอ มันก็เริ่มมีคดีที่เกี่ยวกับ ผู้หญิงอ่ะเกิดขึ้นในเมืองโพซอนอย่างนี้อีกหลายๆคดีเว้ยยกตัวอย่างปีสองพันสาม
อืม
เคยมีคดีที่นักนักเรียนหญิงสองคนถูกลักพาตัวแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
อืม
คดีนี้ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แต่พอสอบสวนแล้วพบว่าคนร้ายเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับคดีของฮยอนอา
ครับ
คดีหนึ่ง ผ่านมาอีกปีสองพันสี่ มีคดีคุกคามทางเพศนักเรียนผู้หญิงในเมืองนี้อีกมีหนำซ้ำเนี่ยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยห่างจากจุดที่พบศพของฮยอนอาเจ็ดกิโลเมตร
อืม
คือไม่ไกลมากเท่าไหร่ ตำรวจจับคนร้ายไม่ได้ แล้วก็เลยไม่สามารถยืนยันได้ว่าคนร้ายที่ทำคดีนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับคดีฮยอนอาหรือเปล่าคือ ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่เลยไม่สามารถยืนยันอะไรได้เนาะ
อืม
จนถึงวันนี้ยศคดีของฮยอนอายังเป็นโคเคสอยู่เว้ย
เฮ้ย
คือตำรวจปิดไม่ลง ตามหาไม่ได้ว่าใครกันแน่เป็นคนร้ายแล้วก็ปริศนาเรื่องการทาเล็บอ่ะก็ยังไม่ได้คลี่คลาย
ครับ
แต่มันก็มีทฤษฎีและสมมติฐานที่เราหามาให้หนู เรื่องแรกมันเป็นข้อสังเกตก็คือว่า คนร้ายมันมีปมอะไรบางอย่างกับความสวยงามป่ะ
อืม ดูจากการที่เนื้อตัวบางส่วนสะอาด
ใช่
มีการทาเล็บ
ใช่
อืม
อันนึงที่น่าสนใจที่เราไปเจอมาคือเฮ้ยหลักฐานที่ไม่ที่ตำรวจไม่เจอ มันบ่งชี้อะไรได้บ้าง
ครับ
ตำรวจไม่เจออะไรบ้างตำรวจเจอ ตำรวจเจอกระเป๋าตำรวจเจอมือถือเจอถุงเท้าแต่สิ่งที่ตำรวจไม่เจอคือชุดนักเรียนนะ
อืม อ๋อ
ชุดชั้นในอันนี้คือคนที่เป็น profiling ของเกาหลีใต้เขาวิเคราะห์ผ่านรายการเขานะ
มันหายไป
คือชุดนักเรียนมันหายไปอ่ะ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันแปลว่าหรือคนร้ายมันมี sexual fantasy อะไรบางอย่างกับ คนที่เป็นผู้หญิงและเป็นนักเรียนหรือเปล่านะ
ครับ
เนาะหรือไม่ก็เขาวิเคราะห์กันว่าหรือคนร้ายต้องการจะเก็บสิ่งเหล่านี้ไปเป็นโทฟี่ในการฆ่าก็เป็นไปได้เนาะ
อืม
ที่สนใจคือว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย คนร้ายน่าจะเป็นทั้งคนที่มีความหมกมุ่นในเรื่องชุดนักเรียนเรื่องเพศเรื่องเรื่อง เด็กเยาวชนหรือเปล่า
อืม ๆ
หรือไม่ก็มีการกดทับในทางเพศของตัวเองอ่ะอยากจะแต่งแบบนั้นไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อืม
อันนี้คือทฤษฎีแรกเว้ย ทฤษฎีต่อมาน่าสนใจมากเหมือนกันยศคือว่า สื่อในเกาหลีใต้ในช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาก็ยังคุยถึงเรื่องคดีนี้อยู่เนาะ
อืม
มีครั้งหนึ่งที่สื่อในเกาหลีใต้เขาบอกว่า เฮ้ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาหาสถานีโทรทัศน์บอกว่า เธอเนี่ยน่าจะเคยเจอคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าคยอนอาดะ แล้วเธอให้ข้อมูลว่าก่อนที่คยอนอาจะหายตัวไปไม่กี่วันยศเธอเองเป็นหนึ่งคนที่ให้ข้อมูลเนี่ย ก็เคยถูกชายแปลกหน้าคนหนึ่งลักพาตัวขึ้นรถไปเหมือนกัน
อืม
ข้อมูลคือว่าเธอเนี่ยหนีมาได้แต่เธอจำได้แม่นเลยว่าตอนที่อยู่บนรถเนี่ยเวลาดูที่คนขับมันขับรถอะเล็บของคนขับอะมันถูกเคลือบไว้อย่างสะอาดแล้วแบบมันเงามากๆเว้ย
อะฮะ
มันถูก polish อะมันถึงแบบมันถูกดูแลมันอย่างดีอะให้สวยงามอะ
อา ถูกฝนมา
เออมันถูกฝนถูกเคลือบมาซึ่ง
อือๆๆ
โอเคมันไม่ผิดหรอกที่ที่ผู้ชายจะทาเล็บแต่ว่าข้อมูลนี้มันดันแมทช์กับคดีของฮยอนอาพอดีไง
อืม ๆ
ซึ่งเธอคิดว่านี่แหละพอเห็นคดีนี้คิดว่าคนร้ายคนนี้อาจจะเป็นคนคนที่แบบเป็นคนฆ่าฮยอนอาก็ได้
ครับ
ข้อมูลในยศมันถูกเชื่อมโยงไปอีกเรื่องหนึ่งที่เราเคยเล่าทิ้งไว้เมื่อกี้คือว่า ตำรวจไปตามเจอว่าไอ้รถคันนั้นน่ะ
อืม
ที่ลักพาตัวผู้หญิงไปอ่ะมาจากไหน สรุปว่าเป็นรถที่เคยอยู่ในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง ไอ้ข้อมูลอู่ซ่อมรถเนี่ยมันแมทช์กับข้อมูลก่อนหน้านี้ที่พบว่าสีทาเล็บอ่ะ มันคือสีที่
สี สสีทารถ
สีทารถเว้ย
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมาแมทช์กันพอดีตำรวจก็ไปตามหาตัวผู้ต้องสงสัยเนาะด้วยความที่คดีมันผ่านมาหลายสิบปีแล้วครับ สุดท้ายแล้วได้ข้อมูลว่า คนคนเนี้ยที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเคยทำงานที่อู่แห่งหนึ่ง มักจะเอารถของคนที่มาซ่อมไปขับขี่ข้างนอก
อืม
ขณะเดียวกันหลังจากที่ฮยอนาหายตัวไปแล้วมา สี่ห้า ปีอ่ะคนคนเนี้ย ก็เสียชีวิตตามไปเว้ย
อืม
สมมุติว่าคนนี้เป็นคนร้ายจริงแปลว่าคนร้ายอาจจะเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างนี้เนาะ
ก็เลยเป็นสาเหตุว่า ทำไมตามไม่เจอสักที
ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่มา back up ข้อมูลของทฤษฎีนี้คือว่า เจ้าของอู่ซ่อมรถคนหนึ่งอ่ะเคยเล่าว่าเฮ้ยจำได้ว่าคนคนเนี้ย ตอนทำงานที่โรงงานอ่ะมีนิสัยแปลกๆมากเลยคือว่าหลังจากทำงานเสร็จอ่ะเขาจะไปหมกตัวอยู่ในห้องน้ำเว้ย แล้วก็ล้างมือครึ่งชั่วโมงต่อวันอ่ะ
อืม อ่า
เอาสบู่มาล้างมือครึ่งชั่วโมงต่อวันเว้ยเหมือนแบบแคร์เรื่องมือความสะอาดของมือมากๆซึ่งมัน match กับข้อมูลก่อนหน้านี้อีกเรื่องการสนใจใส่ใจความสวยงามของมือของเล็บ อะไรแบบนั้นอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถยืนยันได้แหละว่าคนคนนั้นคือ คนร้ายตัวจริงหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นคนร้ายตัวจริงเสียชีวิตไปแล้วก็อาจจะ make sense ว่าถึงตามหาไม่เจอไงไม่เสียชีวิตไปแล้ว
และถึงจะถึงไม่มีเหยื่อรายต่อไปที่มีความคล้ายคลึงกับที่ฮยอนอาเจอ
ใช่ ใช่คดีนี้ก็มีประมาณนี้ ยัง unsolved อยู่นะ
น่ากลัว
แต่มันมีข้อมูลที่อีกเพิ่มเติมที่น่าสนใจมากยศมันมีความความยากหลายหลายอย่างเช่น
ครับ
ตำรวจเจอความยากเช่น ทั้งเมืองอ่ะมีกล้องวงจรปิดน้อยมาก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็การันตีได้ว่า ความปลอดภัยในเมืองมันอาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นถึงทำให้คนอุ่นใจได้ว่าถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ในขณะเดียวกันตำรวจเองก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ดีเพียงพอครับมันมีคนไปเจอว่างบประมาณที่จังหวัดนี้หรือเมืองนี้ได้รับในการดูแลเรื่องความปลอดภัยมันน้อยมากเพราะมันคือชนบทมันคือห่างไกลความเจริญไง
อืม
ก็เลยไม่มีใครทุ่มสิ่งเท่าไหร่ซึ่งเพิ่งมาเข้าใจสิ่งนี้เมื่อมันเกิดเหตุไปแล้วอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือ ในเมืองเนี้ยมันไม่ได้มีแค่คดีฮยอนอาอย่างที่เราบอกมันคดีเยอะแยะมากมายเลย แปลว่ายิ่งความปลอดภัยต่ำอ่ะตำรวจควรจะได้รับงบประมาณที่มากกว่านี้หรือเปล่านะในการดูแลผู้คนเนาะ
อืมอืม อืม
สุดท้ายแล้วยศมันก็มีคนเรื่องน่าเศร้ามากกว่าฮยอนอาครับคือว่า ตำรวจที่เป็นหัวหน้าของคดีเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาฆ่าตัวตาย
ทำไมอ่ะ
เพราะเขารู้สึกเสียใจรู้สึกผิดมากๆที่ไม่สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้
อืม
คือน่าจะกดดันมากจะเป็นแบบโปรเจกต์หนึ่งที่เขารู้สึกเขาอยากทำให้สำเร็จอ่ะแต่เมื่อคดีมันคลี่คลายไม่ได้เขาเครียดกดดันแล้วเขาก็ฆ่าตัวตายไป
อืมอืมอืม
ก็น่าเศร้าเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ยศคดีฆาตกรรมเล็บสีแดง
โอ้โหมัน visual มันน่ากลัวมากเลยอะ
เกาหลีมาก
นั่นดิบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันมีความ
เนาะ
บิดเบี้ยวหลายอย่าง ทั้งในเชิงที่ว่าทั้งร่างกายของศพเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ความแปลกๆความพิลึกที่ศพมีที่มันไม่เหมือนกับคดีอื่น และเงื่อนงำของคดีเนี่ยมัน
ใช่
มันน้อยมาก
ใช่ใช่เงื่อนงำน้อยมากแล้ว เราว่าที่มันน่าแปลกมากๆคือว่า ตำรวจทำไมไม่สามารถ ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตได้อะ
อ้าเออ
มัน มันมีความลึกลับที่ไม่มีคำตอบไปหมดเลยอะ เสียชีวิตเพราะอะไร
อืม
ทำไมต้องทาเล็บคนร้ายคือใคร
ครับ
ทำทำไม
อืมอืมอืม
เหยื่อเป็นคนเดียวหรือเปล่า อะไรเนี่ยเยอะครับ
อืม
ลืมเล่าไปว่า พอคดีนี้เกิดขึ้นแล้วมันยัง unsolved อ่ะมันมันก็มีคนที่ไปเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ฮาวาซองเนาะ
ครับ
สุดท้ายก็เคลียร์แล้วว่าไม่ใช่เพราะว่าฆาตกรรมคดีนั้นมันห่างไกลมาก
อืม อืม
หมายถึงว่าข้อมูลมันห่างไกลกันมากอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ประมาณนี้ยศ
โอเคครับ